สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ ตอนนี้มันมีข่าวนะครับ มีการอายัดบัญชีที่ได้รับเงินจากบัญชีม้านะครับ เยอะแยะมากมายโดยเฉพาะร้านค้านะครับ ซึ่งไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็โดนอายัดบัญชีไปนะครับ นะ ตำรวจก็ต้องทำตามหน้าที่เมื่อมีคนมาแจ้งความก็ต้องอายัด ธนาคารก็ต้องอายัดเพราะมีหนังสือจากตำรวจ มันก็เลยเกิดข้อถกเถียงว่า และประชาชนผู้บริสุทธิ์ร้านค้าต่างๆ จะทำอย่างไรเดือดร้อนกันทั่วหน้า วันนี้ทนายเดชาก็จะมาให้ความรู้นะครับว่า สมมุติมีเงินจากบัญชีม้าโอนเข้าบัญชีของเรา ถ้าเราได้รับหมายเรียกได้รับหมายศาลมาเราชี้แจงได้มันก็จบ ตำรวจก็ต้องเพิกถอนการอายัด ถ้าตำรวจยังไม่เพิกถอนเราก็ไปร้องศาล นะครับ เพื่อให้ศาลสั่งเพิกถอนกันต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนว่าอย่าไปตกอกตกใจนะครับ ถ้ามีเงินบัญชีม้าเข้าบัญชีเรา แต่เราไม่ได้มีส่วนร่วมในการกระทำความผิด นะครับ ถ้าชี้แจงเสร็จตำรวจต้องยกเลิกการอายัดนะครับ ถ้าไม่อายัด ดีไม่ดีตำรวจจะโดนมาตรา 157 เข้าไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งตกใจ ถ้าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ ถ้าวันนี้ทำถูกต้องพรุ่งนี้ไม่ต้องกลัวอะไร มีปัญหาก็สอบถามมาได้นะครับ ทีมงานทนายคลายทุกข์ก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณค่ะมากครับ รู้กฎหมายแล้วคุณจะไม่เสียเปรียบ นะครับ ผู้บริสุทธิ์ก็คือผู้บริสุทธิ์ครับ นะครับ จะมายัดเยียดให้กลายเป็นผู้ต้องหาไม่ได้ครับ นะฮะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ จุกรู